เราคงหนีเจ้าโควิด สิบเก้า นี้มันคงไม่พ้นใช่ไหมครับ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเราต้องอยู่กับมันไปปีหนึ่งบ้าง ปีครึ่งบ้าง สองปีบ้าง หนีมันไม่พ้นอยู่แล้ว เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับอย่างนี้ครับผมคิดว่าเรามีทางเลือกสองทางนะครับ ทางที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าเรายอมเจ็บมากๆเลยก็คือล็อกดาวน์เต็มที่ห้ามออกจากบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับทุกคนอยู่บ้านหมดแล้วก็คิดว่าอีกเดือนหนึ่งสองเดือนทุกอย่างเรียบร้อยดีจบ เหตุการณ์ทางเลือกแบบนี้เนี่ยเราพิสูจน์แล้ววันนี้ครับไม่มีวันเกิดขึ้นนะครับมันลืมไปได้เลยว่าต่อให้ล็อกดาวน์อยู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หวังว่าอีกเดือนสองเดือนเนี่ยจะออกมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เลยอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเหลือทางเลือกที่สองเท่านั้นนะครับก็คือประคองให้โลกมัน
อืม
สามารถที่เรียกว่าจะมีอยู่ในระดับที่เรายอมรับได้แนวคิดวันนี้ก็คือว่า เมื่อเราจะต้องอยู่กับมันเนี่ยนะครับเราจะต้องรักษาเราเรียกว่าสมดุลระหว่างสิ่งที่เราคือการควบคุมโรคให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้กับเรื่องการผ่อนคลายบางเรื่องที่มันเป็นความจำเป็นของชีวิตนะครับอันนี้คือคือหลักการใหญ่ที่ที่ที่เราจำเป็นต้องเอ่อก็ต้องถามท่านผู้ชมผู้ฟังหลายท่านนะวันนี้ในบางพื้นที่เนี่ยเออท่านไปตัดผมกันที่ไหนถ้าผมท่านยาวแล้วนะครับหรือว่ายังไม่ได้ตัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าท่านจำเป็นต้องไปซื้อรองเท้าใหม่สักคู่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านจะไปไหนก็ห้างก็ปิดหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> อืม
อันนี้เนี่ยนะครับไป convenience store เขาก็ไม่ให้เข้าไปในโซนที่เป็นขายอุปกรณ์พวกนี้นะครับอันนี้นี่คือคือสิ่งที่เราเราต้องถามนะครับ นักเรียนที่ตอนนี้เราปิดเทอมแล้วเราก็เลื่อนเปิดเทอมไปแต่จะเลื่อนเปิดเทอมไปชั่วนาตาปีก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อืม
เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นหลักของสมดุลนะนั่นคือแนวคิดสมดุลระหว่างการควบคุมโรคยังต้องยังต้องมั่นใจว่าไม่ปล่อยให้มันพรวดพลาดนะไม่ได้แปลไม่ได้แปลว่าไม่ให้มันไม่มีเลยนะซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้แต่ว่าไม่ปล่อยให้มันพรวดพลาดแต่ให้มัน มีอยู่บ้างนะครับแล้วก็คุมได้กับกลับมาใช้ชีวิตบางส่วนที่จำเป็นได้บ้างนะครับ
อืม คุณหมอย้ำคำว่าสมดุลกับจำเป็น ยกตัวอย่างสัก สักกรณีหนึ่งได้ไหมครับ คำว่าสมดุลกับจำเป็นนี่มันจะทำยังไงให้มันอยู่ตรงกลางได้ครับ
คืออย่างนี้ครับมาดูกันกิจกรรมต่างๆที่เราจะผ่อนเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเอ่อเราจะผ่อนผับผ่อนบาร์นะครับเราจะผ่อนสนามมวยคอนเสิร์ตไปดูกีฬากันแบบใกล้ชิดกันตะโกนเชียร์กันอย่างนี้ไหม นะครับเราก็พบว่าผับบาร์อะไรเนี่ยนะครับผมผมผมคิดเอาแบบคนทั่วๆไปนะครับไม่ไม่ใช่คอบับคอบาร์เนี่ยนะครับ
<chuckles>
ผมคิดว่าอันเนี้ยรอได้ฮะไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่ไปผับไปบาร์ไม่ไปสังสรรค์ยังไม่ไปดูคอนเสิร์ตนะมันมันยังมันยังพอไหวนะครับ
เออ อืม
เอ่ออีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญคือว่าเราคงต้องคุยกับผู้ประกอบการด้วยว่าเขาจะต้องเข้าใจและร่วมมือและทำจริงนะครับนั่นหมายว่าเราจะไปบังคับร้านตัดผมทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ่อเขาบอกผมทำไม่ได้สักข้ออันนี้ก็จบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องซึ่งซึ่งต้องคุยว่าให้มันอยู่ในวิสัยที่ปฏิบัติได้แล้วก็เราสามารถเพราะฉะนั้นอย่างห้างเนี่ยชัดเจนเลยฮะเช่นเราอาจจะต้องกำหนดว่าเฮ้ยคุณต้องมีตัวนับคนเข้าห้างนะถ้าห้างคุณมีพื้นที่กี่ตารางเมตรเนี่ยคุณควรจะเอ่อเอ่อแต่หลักการทั่วไปคือคนที่ใช้บริการในห้างทุกคนต้องต้องเข้าใจเหมือนวันนี้ที่เราพยายามเข้าใจเรื่องการรักษาระยะห่างทางสังคมที่พูดกันเนี่ยนะครับเอ่อมันมีคำถามเยอะอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมแต่ถ้าเราเข้าใจหลักว่าเฮ้ยฝอยละอองนะมันกระจัดกระจายออกจากตัวคนหนึ่งไปเนี่ยมันก็ไม่เกินเมตรสองเมตรหรอกแล้วถ้าใส่หน้ากากหรือล้างมือดีๆแล้วก็ไม่ไปอยู่ด้วยกันนานเนี่ยเฮ้ยมันก็ปลอดภัยนะเอ่อหนึ่งในหกข้อที่
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะปลดล็อกอะไรก็ตามเนี่ยมันมีหกข้อถูกไหมครับข้อสุดท้ายเนี่ย เขาใช้คำว่า community engagement ก็คือว่า ชุมชนสังคมเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในการที่จะช่วยกันคิดช่วยกันทำเรื่องพวกนี้รับผิดชอบร่วมกันจริงๆจังๆถ้าถ้าถ้าชุมชนไหนต่างคนต่างอยู่ไม่สนใจใครทั้งสิ้นอันเนี้ยก็ต้องล็อกกันอย่างเงี้ยต่อไป
อืม